รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
โต๊ะแชร์มหาชน เคยมีวีรกรรมในการแกล้งคนในวงการครั้งไหนที่จำไม่เคยลืมกันบ้างไหม
คนไทยไม่เคยแกล้งแต่เคยโดนแกล้ง แล้วเขาเอางูงูใหญ่มากอ่ะเราหันไปเห็นก่อนแล้วคือความที่แบบ
กลัว
กลัวมากอ่ะวิ่งไปแล้วขึ้นบ้านคนบ้านชาวบ้านวิ่ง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 ไปในป่าวิ่งไปอ่ะ
ตอนนั้นงูสิงแล้วใช่ไหม
หนูโดนโดนแกล้ง
อ่าสารแหน่ป่ะไม่ใช่นะ
ไม่มีใครหรอกของเขาแล้วแหละ เด็กแว้นนอนขับสักพักคนยกหน้าก็เอ๊ะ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  เจอด่านตำรวจ ที่ข้างหลังมา ลวกลูกใคร ยิงตำรวจตับ พูดตรงนี้นะ มาก
เตี้ยมาก
เราเคยแกล้งคนบางคนนะบางทีเราแกล้งไปแล้วเขาเอาหนึ่งเก้าหนึ่งมาล้อมบริษัทเราก็เคยนะ
ใครครับ
ไอ้นั่นครับ
เล่า เล่าต่อ คือเรื่องของเรื่อง
เอาแกล้งคืนเหรอแกล้งคืนเหรอ
อ่าหรือแกล้งคืนกูอยู่เสียฟอร์มมากรุ่นใหญ่แล้ว
เขาแกล้งอะไร
คือเขาไปเขาประชุมกันว่าจะแกล้งพี่ เขาก็ไม่รู้จะแกล้งอะไร มีวันหนึ่งพี่ตุ๊กวิยดาพี่บอกว่าพี่ตุ๊กผมชอบรถพี่มากเลยแล้วพี่ผม พี่ซื้อซื้อต่อพี่นะอะไรอย่างเงี้ยคุยกับพี่ไปเล่นๆข่าวนี้ก็ไปไอ้พวกสารเนี่ยก็ไปถาม
พี่ตุ๊กก็ฮัลโหลติ๊ก พี่จะต้องไปต่างจังหวัดแต่แลกรถเออไปพัทยาแลกรถได้ป่ะ
ไม่สะดวก
ไม่สะดวกที่เอาไปอุ้ยที่กินสีได้เลยพี่
ลากเสียงยาวงั้น
ได้อย่างนั้นเลย เอาเป็น เอส แอล มา
เอส แอล มา
โอ้โห
ขี่เลยขี่แบบโชว์เปิดประทุนแบบ
ไม่เคยร้อยวันพันปีไม่เคยมาหน้าบริษัทจอดหน้าบริษัทด้วย
จอดปุ๊บ
เดินเข้ามากินกาแฟ
บริษัทผมกับบริษัทเขาใกล้กันเว้ยแกไปจอดบริษัทแกปึ้งเสร็จปั๊บแกก็ขึ้นไปประชุม พอประชุมเสร็จลงมาอีกที
รถหาย
เบนซ์หาย
อ้าว
หน้าเดือนสองนี้รถไปไหน
หน้าแค่นี้หน้าแค่นี้เลย
นี่นี่เยอะไปเยอะไปเยอะไปเลย
แล้วบ่นอ่ะ
แล้วแล้วแล้วหลุดบุรุษสว่างอ่ะ รถไปไหนเนี่ย
พูดแบบสุภาพแล้วนะ
จอดอยู่ตรงนี้ เฮ้ย เลนรถบ้านเนี่ยเด็กเขานี่มาเลย
พี่ติ๊กแล้วพี่ติ๊กไม่สงสัยเหรอว่าเขาอาจจะ
ไม่มีไม่สงสัยหรอก
คือเอาไปปั๊บเราเอากุญแจสำรองมาอยู่แล้วเพราะเบนซ์นี่ยังไงก็แล้วแต่มีกุญแจสำรองปั๊บเสร็จพี่ติ๊กไม่ใช่แค่นั้นคือ ในเราเราได้ยินในเสียงไวเลสอะคนข้างๆเขาติดไวเลสว่าจะเอาเงินที่ไหนใช้ว่าสามล้านห้าเนี่ย รถคนอื่นด้วยแล้วบ่นอยู่อย่างเงี้ยแล้วแบบหน้านี่เครียดมากเลย
โอ้เครียดเลยอ่ะพี่ตุ๊กเขาเน้นด้วยนะรถพี่ไม่มีประกันนะรถพี่ไม่มีประกันนะ
แล้วเราเราดักไว้เลยว่ายังไงแล้วแต่ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้คุณติ๊กกลิ่นสีต้องโทรหาเพื่อนที่เป็นตำรวจคนนี้แน่นอน
อ่าว่า
ฮะ
คือเราคุยเขาบอกพี่
ดักทางไว้แล้วเพราะเขาสนิทกันมากอ่า
ยื้อยื้อไว้วันหนึ่งยื้อไว้วันหนึ่งเอาให้แกแบบเครียดมากๆยื้อไว้วันหนึ่งเลย พี่
แม่โทรไปอ่ะ
โทรจริงไหมโทรเลย
โทรเลย รถโดนขโมย อ๋อเหรออ๋อเหรอ ไม่ได้ตื่นเต้นให้เป็นไงอ๋อเหรอไม่เป็นไรติ๊ก เดี๋ยวตามให้
อ่า
ได้เรื่องไงเดี๋ยวโทรบอก
เออ
<laughs> เนี่ย
แล้วก็โทรโทรกลับมาปุ๊บแต่พี่พี่ติ๊กอ่ะจะโทรไปหาเขา เยอะมาก
ถี่มาก
ทีเอ้ยเจอยังเจอยังเจอยังจนเขาอะโทรมาหาบอกว่าไอ้หอยเฉลยเลยดีกว่าตอนนี้อยู่ไม่เป็นสุขแล้ว
กังวล
เออ
โทรเลยอ่ะโทรโทรโทรนะพี่นะโทรโทรปุ๊บเสร็จปั๊บเขาก็โทรไปหาพี่ติ๊กบอกว่าเฮ้ยเจอรถแล้วเว้ย
เจอแล้ว
เออ
อ้าว
ขับรถมาเส้นนี้ละกัน
เออ
ขับรถเส้นนี้ได้ไงวะ
เออ
ก็นึกในใจ ขับรถเจอมันอยู่เส้นนี้เหรอนึกในใจไม่เป็นไรลูกน้องที่บริษัทเพื่อนเปิ้ลนาคอน
พี่แฉะพี่แฉะ
แฉะนั่งขึ้นในรถกล้องอยู่นี่
ตอนแรกไม่รู้หน้านี่ เสียเลยเราแอบซ่อนกล้องไว้
หน้านี่แบบขับไปปั๊บเจอเบนซ์ละเห็นแล้วอ้าวเบนซ์เจอเรียบร้อยแล้วบอกแฉะตามเลยตามเลยมนุษย์สวาททุกคำ
ไม่เห็นไม่เห็นกล้องคือเห็นกล้องแต่จังหวะจังหวะเทพเขาคือนอกจากแสดงในชีวิตจริงแล้วชีวิตตรงเนี้ย
เขาเหมือนกัน
คือ คือเขาปุ๊บหน้าเขาอยู่อย่างนี้ใช่ไหมหน้าเขาอยู่อย่างนี้เขาขับไปตรงเทพลีลาออกลำรามคำแหงไปแล้วก็จังหวะคือกำลังพูดอยู่เท่านั้นแหละรถอะรถเบนซ์อะ ที่เราขโมยไปอะขับผ่านเงี้ยปุ๊บ
แต่ มอง
เฮ้ยรถ
โคตรฮาเลย
โคตรมันคือจังหวะจังหวะเทพมากคือรถมือ รถ
แล้วมึงเชื่อไหม
ไอ้แช่ขับตาม
คน คนที่มันหมดหมดความหวังเหมือนกับแบบซวยแล้วชีวิตไม่เหลืออะไรแล้วเหมือนเจอสิ่งแบบโอ้โหพิเศษสำหรับ ตามรถเหมือนในหนังเลยคนนี้ก็บี้กันบี้กันแล้วก็ไอ้แขกก็ตามไอ้แขกก็รุ่นน้องนี่ เขาก็ขับรถไปตรงตรง
แล้วแฉะรู้ไหมแฉะ
ลำลูกกา
ลำลูกกา
รู้เรื่องป่ะ
รู้รู้ทุกคน
รู้รู้เขารู้กันหมด
อ๋อรู้หมด
มีไม่รู้อยู่คนเดียว
เดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวแฉะไปตบเขาอีก
ไม่แล้วครับนี่ปุ๊บพอพอพอรถใกล้ๆแล้วปุ๊บจอดรถเบนซ์จอดปุ๊บ
มันมาก
มันติดไงมันติดไงไอ้นี่รถพี่แฉะก็ทึบจอดตูดพี่ติ๊กอ่ะเชื่อไหมด้วยความแบบอยากได้รถคืนแกเปิดรถเข้าไป
ไม่กูจริงๆงี้ รถเนี่ยมันจะทิ้งโค้งอย่างงี้แล้วรถมันจอด พี่ปั๊บ เดี๋ยววัดเลยแล้วกันเดี๋ยววัด
เออ
อุ้ย
เดินลง
ลูกน้องพี่ลูกน้องพี่ตะโกนพี่ระวังนะมันมีปืน
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเด้
เปิดประตูก่อนเปิดประตู
อุ้ยแต๋วอะแต๋วอะ
เดี๋ยวกำลังพี่ระวังนะรถมันมีปืนโอ้ยตาย
รถสภาพสภาพไม่เหลือพระเทพบุตรเลย
ขับไปขับไปปุ๊บ
โอ้โหสงสารนะ
ไอ้ทางนั้นไม่ทางตัน
ทางตันไปไม่ได้แล้ว
จอดปุ๊บไอ้ ยกมือไหว้ ไอ้เปิ้ลยกมือไหว้พี่ พี่บอกไอ้ไม่ต้องไหว้
รู้เลยใช่ไหม
เดี๋ยวไปเจอโรงพักไม่เจอเลย วังทองหลาง
อืม
พี่ไปแจ้งความ แจ้งแจ้งความอ้าวไปแจ้งความ
ไม่ แล้วเราอ่ะเราโทรอ่ะพี่ติ๊กพยายามจะกับพี่ติ๊กขอโทษมันเล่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 นกัน
พี่ครับ สารวัตรมีคนขโมยรถชื่อเปิ้ลนาคอนลงเลย ลงเลย ไม่ยอมไม่ยอมสักพักแกโทรมาปิดเครื่อง
เออ
ใช่ ปิดอยู่คืนนึงปิดอยู่คืนเงียบไปเงียบไปแบบเราโทรแบบไปตามที่บ้านไม่ก็ไม่อยู่
วางแผน ไม่ยอมเอาละได้เรื่อง เพื่อนไปผู้กำกับเอ้ยเป็นผู้กำกับหนึ่งเก้าหนึ่งก็วางแผน วางแผนว่า เดี๋ยวให้หนึ่งเก้าหนึ่งเนี่ยมาตามมัน ว่ามีเรื่องเรื่องเรื่องอะไรวะ
ขโมยรถ
ขโมยรถ ไอ้นี่เขา
อยู่อยู่ออฟฟิศตอนบ่ายๆเลยนั่งกันอยู่ครบเลย
ไปตั้งกล้องไว้นี่ผู้กำกับอยู่นี่ตั้งกล้องไว้นี่
เอาบ้าง
อยู่ข้างห้องอยู่ข้างห้องผู้กำกับเขาบอกเลยว่าพวกคุณคุณทำอะไรเรื่องนี้ได้ไงคุณรู้ไหมว่าคุณทำอย่างเงี้ย เวลาตำรวจเขาได้รายงานใหม่เนี่ยเขาเดือดร้อนเขาเกิดปะทะขึ้นมาแล้วจะเกิดเรื่องไง
เออเฮ้อโดนเอาคืนแบบจัดหนักจัดเต็ม เจอของจริงไปแบบนี้แล้วจะทำยังไงต่อล่ะครับเนี่ย เหตุการณ์จะเป็นยังไง ติดตามต่อช่วงหน้าครับ
โต๊ะแชร์มหาชน โต๊ะแชร์มหาชน
เอาละได้เรื่อง
เออทำไง
เพื่อนไปผู้กำกับเอ้ยเป็นผู้กำกับหนึ่งเก้าหนึ่งวางแผนว่า เดี๋ยวให้หนึ่งเก้าหนึ่งเนี่ยมาตามมันว่ามีขโมยรถ ผู้กำกับเขาบอกเลยว่าพวกคุณคุณทำอะไรเรื่องนี้ได้ไงคุณรู้ไหมว่าคุณทำอย่างเงี้ยเวลาตำรวจเขาได้รายงานใหม่เนี่ยเขาเดือดร้อนเขาเกิดปะทะขึ้นมาแล้วจะเกิดเรื่องไงเอาละไหว้ขอขอโทษเห็นไหม
สาบาน
สาบานสาบานเออสาบานเสร็จไอ้เปิ้ล ฮัลโหลฮัลโหลพี่ติ๊กเหรอมีเรื่องใหญ่แล้วพี่มาหนึ่งเก้าหนึ่งอยู่ดิพี่มาหนึ่งเก้าหนึ่งหน่อยสิ อ๋อพี่ไม่ว่างพี่อยู่พระประแดง
อยู่พระประแดงด้วยอยู่พระประแดง
เลวอ่ะ
อยู่พระประแดงให้มันให้มันไกลหน่อยให้มันไกลหน่อย
ด้วย อ่าอ่า
สักพักคุยสักพักก็เปิดประตูเข้ามาไอ้เปิ้ลก็เข้ามาอ้าวเมื่อกี้อยู่พระประแดงไม่ใช่ ข้างห้องห้อง ต้องเอาเทปนี้ออกด้วยนะ
เออ
ไม่ใช่เอา
เทปแก้นะ
เอาอยู่นะ
เอาคนเดียวไม่ได้เออ
ก็มันมันแกล้งตอนเย็นตอนเช้าตอนบ่ายก็แกล้งกลับเอาคืน
เอาคืนเลย
อืม
โอ้โห
ไม่ต้อง ต้องดูบรรยากาศนะตอนที่เขาไปอ่ะตอนเราอยู่บริษัทไปอ่ะหนึ่งเก้าหนึ่งจอดรถเป็นสิบคันอ่ะ
เอาของแท้มา
อืม
แล้วไปยี่สิบสามสิบคนอ่ะเหมือนมาวางกับจับผู้ร้ายอ่ะ
เออ อ่าอ่าอ่า
แล้วเอาพวกเราอ่ะไปหนึ่งเก้าหนึ่ง
โอ้โหแต่ตอนรถถูกขโมยนางคงใจเสียนะ
ไอ้ไอ้หอยบอกว่าไงวะ พี่อะจะไปพี่แกล้งผมอะผมยังไม่ว่าพี่อะไรเลยแค่นี้ผมไม่ได้เรา
<laughs>
หอย
ครับ ผมอยู่พระประแดงครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องของรูปแบบรายการ
อ่า
นะที่ทำกันมาจริงๆการแกล้งคนบางทีก็ต้องดูเหมือนกันนะบางทีสนุกอย่างเดียวไม่ได้
ครับ
ใช่ใช่
หัวใจวายหรือเป็นอะไรขึ้นมา
อืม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 
หรือว่าถ้าไม่มีการเตรียมการที่ดีแล้วไปเล่นเนี่ยบางทีมันพลาดและกลายเป็นอุบัติเหตุเนี่ย
ใช่ใช่
ใช่
มันจะทำให้ผู้อื่นเขาเสียหายถึงแม้จะเป็นความประมาทก็มีความผิดถูกไหม
อืม
ไม่เจตนา
มันมีความผิดอยู่ดีเพราะฉะนั้นเบาๆอย่าทำอะไรกันรุนแรงคืออย่างอย่างเงี้ยเขามืออาชีพเขาเป็นรายการเขาเตรียมพร้อมไว้หมดแล้วสำหรับ
ใช่
เดี๋ยวไปเล่นกันเอง
ว่าถ้ามันมีอะไรฉุกเฉินใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
คือเวลาเราทำอ่ะเราจะหาข้อมูลก่อนนะเราจะมีกระดานใหญ่ๆเลย
อืม
แล้วหาข้อมูลทีละหนึ่งสองสามเต็มกระดานเลยแล้วเราวงอยู่แค่ข้อเดียว
อืม
ว่าเขาเราอยากเห็นอะไรจากเขาเราไม่ได้แบบเฮ้ยอินี่กลัวผีก็ไหมแต่สุดท้ายแล้วมันจะจบยังไงแค่นั้นเอง
safety ด้วยไงความ
ใช่
ใช่
ปลอดภัยเราก็ต้องมีด้วยเพราะฉะนั้นฝากไว้
ครับ
อ่า
อ้าวอ้าวเข้าสู่ความลับซุปตาดีกว่า
สนุกกัน อ่าฮะเรื่องที่หนึ่งนะครับยอมใช้ชีวิตลำบากไม่ตามใจตัวเองถึงสิบปีเพื่อใช้หนี้กว่าร้อยล้านอ่า เรื่องของใคร
ไอ้หอย
เรื่องที่สองครับกินยาผิดจนหลับคาหน้ากล้องระหว่างถ่ายรายการและเรื่องที่สามครับ เฉินหลงเข้าสิงครับกระโดดขึ้นหลังแท็กซี่หวังง้อแฟนสามเรื่องนี้คุณคิดว่าเป็นความลับของซุปตาคนไหน เรามาเริ่มกันที่เรื่องแรกกันเลยดีกว่าครับ
ใช่แต่อย่าลืมว่าเรามีของรางวัลไง
โอ้ใช่ถ้าเกิดว่าคุณถูกหมดทั้งสามเรื่องคุณจะได้ถึงสามคะแนนด้วยกันนั่นหมายความว่าผมบอกเรื่องนี้มาคุณคิดว่าเป็นของใครถ้าเกิดคุณตอบถูกคุณได้หนึ่งคะแนนละ
ครับ ครับ
นะฮะ
ใครทายถูกมีคะแนนเยอะที่สุดวันนี้ของของเราก็เป็นเครื่องฟอกอากาศ
อุ้ยทำไมอยาก
อ่า
นะครับ
ได้
มูลค่า ห้าหมื่น บาทครับก็ถือว่าเป็นของเล็กๆน้อยๆจากทางรายการให้เป็นของที่ระลึก
ครับ
มาใครครับที่จะยอมใช้ชีวิตลำบากไม่ตามใจตัวเองถึงสิบปีเพื่อใช้หนี้กว่าร้อยล้านคุณคิดว่าเป็นเรื่องของใคร
อ่ะพี่ติ๊กคิดว่าเป็นเรื่องของใครครับ
เสนาหอย
อ่า
ยอมใช้ชีวิตลำบากเลยนะ
มันก็ไม่ลำบากหรอกมันก็เขียนไว้ให้เวอร์ไปงั้นแหละ มันก็ใช้ชีวิตสุขสบายอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มันก็เขียนให้ไปดูน่าสงสารไงโอ้โหพาผู้หญิงไปทุกคืน
อ่า
ฮะคืนนึงก็คนนึงเช้ามาก็อีกคนนึง
อ่ะทำไมไม่ห้าม
ไม่เห็นลำบากเลย
ทำไมไม่ห้าม
ไปข้างหลังรถมันเลย
อ่ะ
ชอบ
อ่ะเป็นเป็นเป็นหอยนะ
คุณคิดว่าเป็นพี่หอยนะ
พี่ผมว่าเป็นผมว่าเป็นหอยอ่ะผมว่าเป็นพี่
อ้าวหอยคิดว่าใคร
อ่ะพี่หอยคิดว่าเป็นใคร
หอย
ผมทายเป็นพี่เลยแล้วกัน
เอา
นี่ร้อยล้านเหรอ
พี่รุดนะเราอ่ะพี่รุดนะเนี่ย
อะไรนะ
พี่รุดนะเนี่ย
พี่รุตไทยพี่เชษพี่เชษ
ไม่พิรุธพิเชษด้วย
ไป ผมรู้แล้วบางครั้งที่หอยเล่นมุกมาได้มาจากใคร
อ่ะคุณครับ
ผมว่าคุณติ๊กกลิ่นสี
ร้อยล้านเลยเหรอเธอ
คุณ
ผมว่าเขา
ร้อยล้านนี่หรอกผมไม่มีหรอกนี่ร้อยล้านจะบ้าเหรอแล้วผมใช้ชีวิตสุขสบายสิบปีอ่ะ
อ่า
เออ
คุณชี้ทำไม
ก็ชี้อ่านไม่ถูกก็ต้องชี้
ผมว่าพี่ติ๊ก
อ่ะผมว่าพี่ติ๊ก
ผมว่าพี่ติ๊กผมเชื่อว่าที่พี่ทำงานด้วยความขยันขันแข็งเนี่ยพี่ต้องแอบซุกหนี้ไว้ร้อยร้อยล้าน
พี่บางเรื่องก็หอยก็ปิดไปไม่ใช่มาพูดทุกเรื่อง
อย่าทุบปิ๊บปิ๊บปิ๊บสิเป็นพิรุธ
อะไรพี่รุธอะไรพี่รุธอะไรพี่รุธอะไรไม่ทราบอะไรอะไรอะไร
อ่ะพี่ละครสายไหนเนี่ยโอ้
พี่อ้วน
พี่อ้วนพี่อ้วน
คิดว่าใคร
ฉันว่าพี่หอยนะ
อ่า
เพราะว่ามันมันมีอยู่ช่วงหนึ่งนะคือฉันเป็นช่างแต่งหน้าอยู่หลังซ่องซ่องหนึ่งใช่ไหมพี่หอยไปเที่ยวซ่องบ่อยมาก
จริงป่ะ
คือฉันแต่งหน้าให้พวกผู้หญิงทำงานกลางคืนใช่ไหมเขาบอกว่า อ่าพี่หอยอะไม่มาตั้งนานแล้วอะไรเงี้ยเราก็บอกไม่มานานแล้วเหรอเขาบอกไม่มาเลยช่วงนี้ น่าจะเป็นช่วงนั้นแหละที่พี่หอยกำลัง
นี่คือวิเคราะห์จากเลย
พี่เพชรคิดว่ากรณีนี้ของใครเป็นหนี้ร้อยล้านใช้สิบปี
ผมมองถึงพี่อ้วนเลย
อ่าเพราะน่าจะทำธุรกิจ
ใช่
สูงสูงแพง
ๆเลยร้อยล้าน
น่าจะทำธุรกิจ
เขาถึงอยู่แล้วไงทำธุรกิจเขา
พอพูดถึงร้อยล้านพอพูดคำร้อยล้านแกแกมีแบบสะท้อนอยู่ในใจหน่อย
เออ
ไม่
ต้องพยายามโบ้ยไปเรื่องวิลลี่พยายามไปเรื่องหาเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องจริงมากลบเรื่องตัวเองใช่
ไม่ที่พูดทั้งหมดคือเรื่องจริงหมดเลยนะ
จริงป่ะครับ
จริง
เอาแล้วล่ะครับพบคนมีพิรุธหนึ่งอัตราแต่ไม่รู้ว่าจะจริงหรือหลอกกันแน่ให้เวลาคุณผู้ชมไปวิเคราะห์กันก่อนช่วงหน้ากลับมาทายกันต่อครับ
โต๊ะแชร์มหาชน โต๊ะแชร์มหาชน โป๊ะว่าใคร
หนูถามหนูดูเขาเขาลงจากพี่ผัดกันพี่ผัดพี่ผัดว่าใคร
พี่ผัดพี่ผัดคิดว่าหอยเพราะว่าช่วงหนึ่งเขามีปัญหา
แต่ว่าหอยเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เล่าไปสิบรอบแล้วนะ
ใช่แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือถ้าแบ่งกันมันไม่ถึงคนละร้อยล้านไง
เออแต่ว่า
ถูกไหมของเขาคนละห้าสิบกว่าล้าน
เออเขาเขา
นี่เขาบอกว่าร้อยล้านก็คือเรื่องของเขาคนเดียว
ก็เกือบแหละเพราะช่วงโอ้ย เพราะว่าช่วงหนึ่งอ่ะ
เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมก็ที่พาไปบ้านทุกวันก็อย่างนี้นะแตะแตะไปเรื่อย
ก็ไปโดนเขาไม่ได้โดนเขาเขาไม่ได้เขาแพ้ทาง
เพราะว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งอ่ะ ตบนะ มีอยู่ช่วงหนึ่งหอยหอยหายไปหอยหายไปแล้วหอยหน้าดำช่วงนั้นอ่ะหน้าดำแล้วก็ดูแบบดูไม่มีความสุขแล้วช่วงนั้นน่ะที่เขาเริ่มกลับมาทำงานสังเกตไหมว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งหอยทำงานไม่หยุดเลยอ่ะทำทุกอย่างตั้งแต่บริษัทเจ๊งอ่ะ
ใช่
ใช่ไหมไอ้หอย
เดี๋ยวก่อนทำไมต้องมีเสียงขำด้วยตั้งแต่บริษัทเจ๊ง
คือเนี่ยคือบาปกรรมที่ทำกับดาราทุกคนแปดร้อยกว่าคนนะ
พอบริษัทมีปัญหาแล้วหอยจะทำงานหนักมากแบบเจอน้องทุกรายการแล้วบางอันนะเราไปถ่ายกับเขาอ่ะเหนื่อยเหนื่อยวันละแปดเทปน่ะนางก็นั่งอยู่ข้างหลังทำแล้วก็เหมือนปิดที่ทำมากเราก็คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่าคือหาเงินใช้หนี้
เหลือโก๊ะโก๊ะคิดว่าเป็นใคร
จริงๆตอนแรกหนูก็คิดว่าพี่หอยนะเพราะว่าจากที่หนูรู้จักพี่หอยมาก็นาน คือเมื่อก่อนเนี่ยพี่หอยก็ใช้ชีวิตแบบว่า
เองก็เปล่า
มันไม่ใช่
ก็ทำธุรกิจเยอะไอ้โก้
คือเปรมอะเมื่อก่อนเนี่ยพี่หอยเป็นคนที่เปรมคืออยากได้อะไรสั่งแล้วแบบแบบที่พี่ผัดไทยบอก
ไอ้โก้โก้ก็เปรมนะ
ฮะ
โก้ก็เปรมนะ
เปรม
ใช้ชีวิตเปรมเหมือนกัน
คือเมื่อก่อนเนี่ยจากพี่หอยที่แบบว่า
เฟ้อนะ
อยากได้อะไรคือแบบ
รถแพงๆ
รถต้องขี่แพงๆกินกาแฟแบบคือแล้วตัวเนี้ยหลังจากวันนั้นมาเนี่ยก็คือเราก็เห็นพี่พี่หอยเจอในรายการแล้วเมื่อก่อนเขาไม่ค่อยไปรายการไหน
ใช่
เพราะเป็นเจ้าของรายการแล้วมีรายการเองเดี๋ยวนี้
ไปหมด
เหมือนพี่ลี่กับพี่หอยเนี่ย ทุกรายการ
นี่โก๊ะโก๊ะโก๊ะอย่าว่าพี่ลี่พี่หอย กูก็ไป
ใช่ไหมล่ะเมื่อก่อนคือสังกัดนู้นสังกัดนี้คือถ้าเป็นดาราช่องนี้มาช่องนี้ไม่ได้แล้วหลังๆนี่พี่หอยแบบ
ทำหมด
หอยแน่
แล้วก็บอกว่าใช้ชีวิตยากลำบากแบบแบบเขียมอะนะพี่อ้วนอ่ะเขาเป็นอย่างนี้อยู่แล้วคือพี่อ้วนเป็นคนเขียมแบบคือไม่ใช่เป็นคนใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายมาพี่พี่ผัดว่าไม่ไม่เปลี่ยนเป็นแบบนี้มาตั้งนานแล้ว
แต่ถ้าพี่หอยมันก็จะมันก็จะตรงๆไปนะทุกคนก็รู้ทั้งประเทศนะ
ฉันเชื่อว่าแผนซ้อนแผน คือคือหอยเคยมาเล่าแล้วแต่ว่าวันนี้น่าจะน่าจะซ้ำ
หนูขอตอบพี่หอย
ตอบพี่หอยนะโอเคเราไปฟังมหาชนกันบ้างนะครับว่าเขาคิดว่าไอ้ความลับเนี้ยเป็นของซุปตาคนไหน
คิดว่าเป็นแม่อ้วนครับเพราะว่าเขาสวยและรวยมากครับผม
คิดว่าเป็นพี่หอยครับเพราะว่าเห็นในข่าวตอนที่บริษัทเขาเจ๊งอะครับ
คิดว่าเป็นพี่หอยครับเห็นเขาว่าเป็นหนี้กันหลักร้อยล้านเลย
คิดว่าเป็นพี่ติ๊กค่ะเพราะว่าเขาดูแต่งตัวไม่มีตังค์
คิดว่าเป็นพี่เพชรค่ะเพราะว่าเป็นหนี้เพราะเปย์สาว
คิดว่าเป็นพี่โกติครับ
คิดว่าเป็นโกตินะคะเพราะว่าหน้าแบบเหมือนลำบากมาตั้งแต่เด็กค่ะ
คิดว่าเป็นพี่โกติค่ะเพราะเขาน่าจะเอาเงินไปทำธุรกิจจนเจ๊ง
และจากการโหวตของมหาชนหนึ่งร้อยคนคิดว่าความลับนี้เป็นของ
เอาพี่โก้โดนไปแล้วครับแต่ว่าหมายความเป็นเออเป็นมหาชน
มหาชนคือหนึ่งร้อยคนเนี่ยนะครับเขาคิดว่าเป็นเรื่องของโกะคุณรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ก็ไม่รู้สึกอะไรแต่ว่ามันก็ก็ก็สามารถเป็นหนูได้แหละถ้าเขามองงั้นอ่ะเพราะว่า คือเมื่อก่อนหนูมีข้าวมันไก่ไง ถามว่าเจ๊งไหมเจ๊งแต่เป็นเงินของเฮียจุ้ยพระนครฟิล์ม
โอ้โห
แต่อร่อยมากนะ
ใช่ครับ
อร่อย
เสียดายอร่อยมาก
สูตรยังมีอยู่ไหม
มีมีทุกวันนี้พี่สะใภ้ก็ขายอยู่
ที่ไหนคะสาขาไหน
อ่าอยู่ตรงเส้นเกษตรอ่าเกษตรรามอินทรานวมินทร์ตัดใหม่ที่ไปแฟชั่นนะครับ
อืม
ก็เป็นตึกอันนั้นหนูก็ให้พี่สะใภ้ขายอยู่
เออเดี๋ยวจะไปกินเพราะว่าถ่ายท้องดีดีถ่ายท้องดีดี
ฮะกินน้อยเป็นยาระบายกินมากเป็นยาถ่ายอะไรของแม่เนี่ย
อ้าวเวลาหมดซะแล้วล่ะครับพรุ่งนี้กลับมาลุ้นไปพร้อมๆกันว่าใครจะเป็นเจ้าของความลับในข้อนี้เวลา สิบโมงห้าสิบห้า ห้ามพลาดนะครับ
เรื่องที่สองครับกินยาผิดจนหลับคาหน้ากล้องระหว่างถ่ายรายการ
โกตีนี่มีคนติดตามฉะนั้นการหยิบผิดหยิบพลาดไม่น่าจะมีไอ้หอยต้องมีกติกาของตัวเองตัดทิ้งไปไอ้นี่แหละ
เอาคุณหอยครับคุณอ่านี่ยืนเลย
ยืนโต้เลยเอาเลยเอาเลยยังไงว่ามา
เอาหางกระดิ่งมันไม่มาหางกระดิ่ง
ไม่อายเลย อายุเยอะแล้วนะไม่ใช่แบบวัยรุ่นนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร